สบายดีเด้อทุกคนสบายดียามเช้าวเด้อตอนนี้แม่ค้าก็มาวันครูพาหลานมาวันครูวันครูยุราวกว่สิบประมาณวันนี้วันที่เท่าไหร่กันวันที่หกทุกคนแม่ค้าเขาบริบูรณ์วันที่เลยวันครูยุราวกว่สิบประมาณนี่แหละทุกคน